สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับ Maxtime Channel สำหรับใครนะครับที่ต้องการชำระเงินสินเชื่อ UCASH ของ AEON นะครับสามารถที่จะชำระผ่าน แอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่า AEON THAI MOBILE เรามาดูวิธีการกันเลยครับ ถ้าหากใครมีแอปพลิเคชันนะครับ AEON THAI MOBILE ตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่การใช้งานได้เลยครับ ก็ให้เราใส่รหัส PIN 6 หลักนะครับ เพื่อความปลอดภัย จากนั้นก็จะเข้าสู่ ในส่วนของข้อมูลการใช้บัตรครับ ทั้ง credit card นะครับแล้วก็ UCASH นะครับแล้วแต่ว่าใครจะมีบัตรประเภทไหนนะครับ ในส่วนของ UCASH นะครับก็จะแสดงวงเงินนะครับ แล้วก็ยอดเงินที่ใช้ไปนะครับ หากต้องการที่จะชำระเงินนะครับ ก็สามารถเข้าสู่ในส่วนของเมนูสรุปยอดชำระนะครับ ก็แสดงจำนวนเงินขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ ยอดชำระเต็มจำนวนให้เราได้เห็นกันนะครับ จากนั้นให้เรามาในส่วนของ UCASH นะครับ หรือว่าในส่วนของสินเชื่อเงินสดนะครับ ที่เราใช้บริการอยู่นะครับ ยอดเงินชำระขั้นต่ำนะครับ 300 บาทนะครับ แต่เราสามารถที่จะระบุยอดเงินนะครับ ที่เราต้องการชำระจริง นะครับ โดยพิมพ์ยอดเงินไปนะครับ ในที่นี้ผมจะพิมพ์อยู่ 500 บาท ให้เราคลิกปุ่มถัดไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ทำการยืนยันยอดเงินที่เราต้องการชำระนะครับ ในการชำระเงินนะครับเขาก็จะให้เราเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ ในที่นี้จะมี 3 แบบนะครับ ผมจะเลือกของธนาคารกสิกรไทยนะครับ โดยการชำระเงินผ่านแอป K-PLUS นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้รับข้อความการแจ้งเตือนจาก แอป K-PLUS มาที่เบอร์มือถือของเราที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ จากนั้นก็ให้เราเข้าสู่ในส่วนของแอป K-PLUS นะครับ เพื่อยืนยันการทำรายการนะครับ แต่ต้องทำภายใน 5 นาทีนะครับ มิฉะนั้นการทำธุรกรรมนะครับ จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติ ตอนนี้ผมจะเข้าสู่ในส่วนของแอป K-PLUS นะครับของธนาคารกสิกรไทยนะครับ เพื่อทำการชำระเงิน ในส่วนนี้ผมจะใส่รหัสความปลอดภัยก่อนนะครับ จากนั้นนะครับระบบจะพามาในส่วนของข้อมูลการชำระเงินนะครับ ก็คือ 500 บาทนะครับ ที่เราต้องการชำระ จากนั้นนะครับคลิกปุ่มชำระเงิน ก็จะเข้าสู่ในส่วนของ ข้อมูลนะครับ สรุปยอดเงินชำระนะครับ คลิกปุ่มต่อไป ก็จะเข้าสู่หน้านะครับชำระเงินนะครับ จากนั้น ระบบก็จะทำการบันทึกนะครับสลิป การชำระเงินนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับของการชำระเงิน สินเชื่อ อิออน นะครับ โดยผ่าน แอปพลิเคชันของกสิกรไทย ขอบคุณในการติดตามรับชม หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ